โอ้ยโอ้ยมาว่ะสี่คันว่ะมาดิ all new สี่คัน โอ้ เอาที่ ระวังไป โอ้โห หมาหมาโอ้โห โอ้ยกินมันเนี่ยโอ้ยคันนี้แรงกันน่ะโอ้ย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  โอ้โห รถส่งผัก number one number god เฮ้ยคอกซิ่งว่ะ นี่คอกซิ่ง คอกซิ่งกับตู้ทึบ ตู้ทึบไปแล้ว ทันไหมนะทันไหมน่ะ ทันไหมน่ะทันไหมน่ะทันไหมน่ะ ทันไหมน่ะโอ้โห คอกซิ่ง วี เอส ตู้ทึบ มาไหมมาไหมโอ้ยมานะมานะน่ะมานะน่ะถ้าไปเล่นไปน้อง โอ้ไม่รอพี่เหรอแซงไปดิโอ้โห โคตรเอาโคตรเอาไปไปต่อให้บอกว่าน่ะ มาโลดหนุ่มมาโลดหนุ่มอุ้ยอุ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อเล่นไม่ได้ว่ะล้อเล่นกับระบบว่ะ เอ้ยมา เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเขาโอ้ยกิน อืมก็รถพี่มันแรงอ่ะเนาะเงียบกริบ เคก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมนะครับ DEFTVX ทู นะครับผมนี่อ่ะและในวันนี้เราก็อยู่กับรถคอกซิ่งนะครับว้าว ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการแข่งมาแล้วทุกคนสรุปว่าโอ้โหรถของเราก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ all new ครับเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูเลยครับผมนี่ โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่ครับแค่ดูดสดแค่นี้เอง <laughs> อันนี้จริงไล่คงไล่ข้างมาเต็มมาเพราะว่าไม่เน้นซิ่งเน้นวิ่งส่งผัก <laughs> ใส่ล้อหกก้านเลยแล้วก็สีน้ำตาลไหม้นิดนึงนี่ใส่คอกนะครับ เปิดฝาให้ดูนิดนึงนะ นี่ครับแบตก็เอามาไว้ข้างหลังนะครับเพื่อความหล่อเหลานะฝาหลังก็จะเป็นฝาคาร์บอนด้วยนะครับผมเนี่ย อืมเป็นไงโคตรเท่ โอ้ยดูดิอินเตอร์คูลเลอร์ก็แบบว่าแต่งนะครับแต่งยกชุด <laughs> แต่งทุยแต่งยกชุดนะครับนี่ แต่งนิดหน่อยนิดหน่อยมาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปหาเกียร์คนนะครับอ่ามาดูกันนะครับว่าจะมีคันไหนที่สามารถชนะรถของผมได้กันในวันนี้นะฮะมา เดี๋ยวมาดูกันอีกอย่างหนึ่งคือผมลืมบอกไปแบบนี้ก็ชื่อแบบรถซิ่งไทยแลนด์นะครับทุกคนนะสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะกันนะทุกคนอ่ะพร้อมสาม สอง หนึ่ง let's go วู้ นี่ <laughs> มีเสียงโบออฟฟาวเลยทุกคนฟังดีๆนะ โจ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  <laughs> โอเท่ โจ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 อีกนิดเดียวเครื่องจะออกมาแล้วอะ มันจะทะลุออกมาไหมเนี่ย นะครับ โอ้โหดูดีไซน์อะ เน่ มาเดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ไปหารับประทานคนดีกว่านะครับผมไป <laughs> ไม่เน้นซิ่งวิ่งปลูกผักเอ้ยไม่ใช่ ไม่เน้นซิ่งเน้นวิ่งส่งผักเออไป เดี๋ยวผมเข้าเลนนี้ดีกว่าเลยครับ เลนนี้น่าจะเป็นเลนเกิดที่แบบมีคนเยอะโอเคปะ Let's go let's go อ๋อจะมีใครไหมเนาะโอ้ top speed คันนี้ก็แค่สามร้อยสี่สิบเองทุกคน เฮ้ยผมเจอคนแรกแล้วว่ะคนนี้อาจจะอาจจะอยากแข่งกับเรานะเอ้ยเขาจอดรอนะเฮ้ยเอาเอาหาย ไม่นะ เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะหาเหยื่อรายต่อไปเลยนะครับ เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเจอรถซิ่งคันหนึ่งว่ะฟันดัมปี้เลยตามไม่ทันแล้วโอ้โหไม่กินฝุ่นเลยนะ โอ้ยโคตรแรงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ ใช่เปล่า เฮ้ยจอดเปิดฝาด้วยว่ะ เปล่าเปล่า เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหโอ้โหแรง โอ้ยแรง โอ้ยแรงอะนะตามไม่ทันเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องมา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 กิน โอ้ยน่าจะเสียหลักนะครับน่ะ โอ้โห น่าจะเสียหลักนะครับน่ะเฮ้กินอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ออนิวแดง เอาเป้าน้อง มามาเชฟเชฟไม่ใช่ออนิวนะเชฟเฮ้ยมามาเอา รอบนี้น่าจะเอาจริงนะ โอเคต่อให้เลยนิดนึง โอ้ยออกก่อนนะนะออกก่อนนะนะ ออกก่อนนะนะ อือหืออือสูสีสูสี สูสีสูสี อุ้ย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 เชฟเชฟเชฟก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย หือหือหือ ว้าวเรียบร้อยนิวเชฟโอ้โหลงป่าอเมซอนไปแล้วครับลงป่าอเมซอนไปเลยฮะโอ้นี่นี่นี่โดดดึงดึงอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยนายยังมีชีวิตรอดอยู่เหรอเควินนายจะเอารถอะไรมาแข่งกับฉันได้หมดนะออนงออนิวฉันได้หมดบอกเลยแต่ฉันจะใช้คันนี้อย่างเดียวเพราะว่าวันนี้ฉันจะมาส่งผักนะโอ้ยตานี้มาโมงน้อยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย burn ยางได้ด้วย เฮ้ยโคตรเท่ไม่เคยเล่นนะครับเนี่ยโมงน้อยอ่ะ อุ้ยโคตรเท่ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาโอ้โหเสียหลักเสียหลัก <laughs> ก็ป่าเมซอนไปแล้ว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ว่ะ มามาได้หมดครับตอนนี้ เจอรถส่งผักผมหน่อยเป็นไงเอ้ย ออนิวออนิว <laughs> มา เจอได้หมดเดี๋ยวผมขยับ เข้าเลนให้น้องเขานิดนึง อ่าโอ้นี่เป็นคอกซิ่งด้วยฮะคันนี้ นี่ใส่คอกเหมือนกันผมขนได้นี่หว่านี่อ่าเอาดิ ขนผักขนผัก หมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกินหมดเลย โดนกินหมดเลยทุกคนโอ้ยทันไหมน่ะโอ้ยแรงกว่า <laughs> อุ้ยไปหนึ่งคันครับ ผมจะตามคันนี้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ปลายผมมาไหมปลายไหลไหมปลายไหลไหมอุ้ยเหมือนเหมือนม้าเหมือนม้าเหมือนม้านะ มาไหมมาไหม มาไหมวะน่ะ ว้าย <laughs> ว้าย ถ้าผมไม่ชนผมก็ชนะอยู่ดีนะเพราะว่าผมก็แรงอ่ะเนาะผมต่อให้เลยผม ขนผักมาเต็มรถ มาเลยน้องมีอะไรแรงงัดมาให้หมด เอาเลยเหรอ โอ้ยมันก็จะแรงเกินเหรอวะ โอ้ไปไม่บอกไม่ไม่กล่าวกันเลยอ่ะ โอเคมามาดูกันว่าจะได้ไหม อุ้ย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  จี ที อาร์ จี ที อาร์ รถขนผักมาแล้วจ้าโอ้โห เรียบร้อย ปลดล็อก skin <laughs> เจอรถหนักกินอีกแล้วอ่ะเออรอเลยครับผมจอดรอเลยอืม จอดรอเลยละกัน นี่เฮ้ยตู้ทึบว่ามามา มาน้องมาน้องเลยว่าตู้ทึบที่พี่กินมาแล้วน้อง <laughs> ต้นคลิปเลยน้องเอ้ยขอออกก่อนเลย หาครับจังหวะนี้โอ้โหตู้ทึบ วี เอส คอกซิ่ง คอกซิ่งกินคอกซิ่งกิน มาไหมโอ้โหมามามา โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินนั่นน่ะกินนั่นน่ะดูนะครับว่าผมจะตามทันหรือเปล่าเอ้า โอ้โหยังไม่ทันได้สุดสายเลย <laughs> เมื่อกี้ผมแบบ ผ่อนให้นะไม่คิดว่าน้องเขาจะลงป่าอีกครับ <laughs> ล่าสุดรถไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ตกแมปไปแล้วโอ้ยรีโบเหมือนจะแรงนะเนี่ย เอาเลยล่ะมาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ยรีโวแรงรีโวแรง โอ้ยเล่นไม่ได้นะเนี่ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้โอ้ยโอ้ย โอ้ยรีโวแรงจริง ไปแล้วจ้า โอ้โห ยังไงก็เจอ All New คือเก่า เฮ้ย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 ไต่ขอบไปแล้วโอ้โหอีกแล้วเหรอวะ เรียบร้อย มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยจริงๆนะ เฮ้ย น้องนี่นี่หว่ามาดิมาดิมาดิ มาดิมาจอยมาจอยมาจอย <laughs> มาจอยมาจอยมาจอยมาโอ้ยโอ้ยมาว่ะสี่คันว่ะมาดิ All New สี่คัน โอ้ เขาที่ ระวังไป โอ้โห หมาหมาโอ้โห โอ้ยกินมันเนี่ยโอ้ยคันนี้แรงกันนะโอ้ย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  โอ้โห รถส่งผัก number one number god กินหมดครับ กินหมดครับโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ไม่เน้นซิ่งเว้นวิ่งปลูกผักทุยโอ้ยเออ ก็รถพี่มันแรงอ่ะเนาะ ทำไงได้อ่ะสายโมก <laughs> อ๋อเพิ่งมาถึงเหรอน้อง อืมคือแบบว่าพี่มานานแล้วนะ มาอีกสักตั้งมารอบสุดท้ายมา ส่งผักรอบสุดท้ายละกันตั้งแถวเลยน้องมาตั้งแถวเลยน้องมันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยแล้วล่ะรอบนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิรอก่อนโอ้โหเอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่พร้อมกันเลยรีบไปไหนเนี่ย ไปแล้วคนเดียวนั่นน่ะ เอาเลยเหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยยิงงัก เอาเอาเอาก็เอาดิวะ ทันไหมเนี่ยโอ้ยไปแล้วออนิวไม่โคตรแรง ทันไหมครับทันไหมครับมาดูกันนะครับว่าตีนปลายเราจะได้หรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยแล้วล่ะอุ้ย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  เรียบร้อยใครอยู่หลังพวงมาลัยน้องดูไว้ โอ้ไม่เน้นซิ่งเน้นวิ่งปลูกผักเอ้ยไม่เน้นซิ่งเน้นวิ่งส่งผัก
ตอนหรอ